กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ครับช่วงนี้ไปดูประเด็นเศรษฐกิจกันต่อนะครับเรื่องของปัญหาราคาเนื้อหมูที่มีราคาแพงนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับ
ใช่ครับ
สถานการณ์เนื้อหมูตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและที่สำคัญเนี่ยการที่ราคาเนื้อหมูเนี่ยมีการปรับตัว ลงหรือการปรับตัวขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไร
อ่า
และปรับตัวลงเนี่ยเป็นเพราะว่าการดำเนินการแก้ไขของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาราคาสูงขึ้นเนี่ย กรมปศุสัตว์นะครับ เขาได้ดำเนินการอะไรกันไปบ้างสำหรับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของราคาหมูแพงครับ
ครับ
ไขข้อข้องใจเหล่านี้กันครับกับท่านวิวัฒน์ไชยชะอุ่มผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับผอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้รับฟัง รายการวิทยุบันทึกสถานการณ์อยู่ในขณะนี้ครับผม
ครับก่อนจะถามถึงการแก้ไขปัญหาราคาหมูแพงคงจะต้องให้ท่านผอได้ฉายภาพสถานการณ์ราคาหมูตอนนี้ให้ได้ทราบกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมตอนนี้สำหรับประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นผม ในนามของกรมปศุสัตว์ที่ได้รับมอบหมายจากท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับท่านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตให้มาร่วมรายการในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทางรายการเป็นอย่างสูงเลยที่ได้ให้โอกาสแล้วก็ให้เวลากับเรากรมปศุสัตว์ในการชี้แจงแถลงข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องหมูหมูในวันนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับถ่ายภาพรวมไวๆนะครับจากจากที่มันเกิดสถานการณ์ช่วงปลายปีหกสี่แล้วต่อเนื่องมาต้นปีช่วงรอยต่อปีใหม่ปีเก่าปีใหม่นะครับแล้วสถานการณ์นี้เนี่ย จนทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีความห่วงใยต่อสถานการณ์เรื่องนี้อย่างมากนะครับได้เชิญท่านอธิบดีผู้บริหารของกรมไปพบเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีมาตรการที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกโดยตรงด้วยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ผู้บริหาร ระดับสูงของ กระทรวงเกษตรนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยที่กำกับท่านประภัสร์ โพธสุธนท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างยิ่งยวด ได้สั่งการมาให้กรมปศุสัตว์เนี่ยได้บูรณาการร่วมกับทุกส่วนงานเลยในการที่จะช่วยเข้าแก้ไขปัญหานะครับ สิ่งที่ เราได้ดำเนินการในขณะนั้นนะครับหนึ่งเร็วๆเลยเนี่ย ท่านนายกบอกให้ไปตรวจสต็อกหน่อยสต็อกที่ไหนครับที่ห้องเย็น
ครับ
ก็คือเนื้อหมูที่ห้องเย็นเรามีเพียงพอไหม
อืม
อันที่สองสต็อกที่ฟาร์มสต็อกที่ฟาร์มเนี่ยท่านอยากทราบว่าหมูในตอนนี้เนี่ยเรามียืนอยู่ที่ฟาร์มอยู่ในมือของเกษตรกรเนี่ยสักเท่าไหร่เพียงพอหรือเปล่ามันจะเป็นไปตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไหมเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจว่าสถานการณ์การผลิตสุกรของประเทศไทยเราเนี่ยเพียงพอหรือไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
จากภาพรวมใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราผลิตหมูขุนได้ทั้งระบบนะครับ
ครับ
ทั้งระบบเลยเนี่ย เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดล้านตัวโดยประมาณนะครับก็กลมๆอยู่ที่ประมาณ ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ช่วงระยะเวลา แต่ว่าปีล่าสุดเอาปีล่าสุดคือหกสี่เนี่ยเราผลิตได้ทั้งทั้งปีเลยประมาณสิบเก้าล้านตัวแล้วการบริโภคของคนไทยเราก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อคนต่อปีนะครับ
ครับ
ครับ
จากข้อมูลนี้เรา เอามาประเมินนะครับจากผลสำรวจเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับหกห้าที่ผ่านมาเนี่ย เราพบว่าหมูในระบบเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตัวเลขที่สำคัญนะครับคือแม่หมูคือโรงงานผลิตลูกหมูเนี่ยที่จะใช้เป็นตัวประเมินว่าสถานการณ์ปีหกห้าเราจะขาดไม่ขาด นะครับเราพบว่า เอ่อเรามีแม่หมูลดลงจากปีหกสี่ก็จริงนะครับเมื่อเดือนมกราคมหกสี่กับมกราคมหกห้าเนี่ยลดลงแต่ว่าลดลงเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนั่นหมายถึงว่าจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนตัวในปีหกสี่ที่เราใช้เป็นโรงงานผลิตหมูขุนเข้าสู่ระบบทั้งหมดเนี่ยเราจะมีแม่หมูมีโรงงานตรงนี้อยู่ประมาณ เก้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าตัว
ครับ
นะครับพอเราเอาตัวเลขค่าประสิทธิภาพการผลิตของแม่หมู ต่อต่อแม่ต่อปีเนี่ย เรายืนยันนะครับ เรายืนยันเลยว่า ประชาชนคนไทยจะมีหมูสำหรับบริโภคภายในประเทศอย่างเพียงพออันนี้นะครับท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้รายงานตัวเลขนี้ให้ท่านรัฐมนตรีทราบแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงได้ได้มีความมั่นใจแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ท่านนายกสั่งการก็คือเรามีการตรวจสอบ
ครับ
ร่วมกับ ทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยนะครับเราตรวจณวันนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราสำรวจห้องเย็นทั้งประเทศไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่ง
ครับ
มี เนื้อหมูอยู่ในในห้องเย็นที่เราตรวจสอบพบเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ล้านกิโลกรัมนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ทางผู้ประกอบการก็หลังจากที่เราได้เข้าไปดำเนินการส่วนนั้นเนี่ยผู้ประกอบการก็ได้มีการชี้แจงตามขั้นตอนอะไรกันกันไปนะครับจากสถานการณ์สองสองเรื่องที่เราได้ให้ข่าวกับสื่อมวลชนไปเนี่ยทำให้ณวันนี้เนี่ยสถานการณ์ราคานะครับด้วยความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เราได้รับ มีความน่าเชื่อถือ นะครับ สถานการณ์ราคาวันนี้เนี่ยทำให้หมูในตลาดนะครับมีราคา ลดลงนะครับ
ครับ
เอ่อเอา เอาล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยณวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับวันนี้วันที่สิบสี่นะครับเมื่อเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนื้อสะโพกซึ่งเป็นเนื้อส่วนใหญ่
ครับ
ใน ของของสุกรเนี่ยนะครับราคาขายส่ง อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
ครับ
นะครับเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทราคาขายปลีกในตลาด ก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมันลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลัง หลังจากตรุษจีนแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะมีผลแล้วก็ ปัจจัยการผลิตที่สำคัญเช่นลูกหมู ก็มีราคาลดลงนะครับจาก สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย สี่พัน ตอนนี้เหลือ สามพันสองร้อย
ครับ
นะครับล่าที่ล่าสุดเลยนะครับวัตถุดิบอาหารสัตว์ตัวหลักๆหลายตัวข้าวโพดกากถั่ว ก็มีราคาลดลงนะครับมีราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้วันนี้เนี่ยราคา สุกรมีชีวิตที่หน้าฟาร์มนะครับซึ่งจะเป็นตัวผกผันกับราคาที่ขายเนื้อในในตลาดนะครับ ลดลงจากช่วง ต้นเดือนมกรานะครับช่วงนั้นปลายเดือนธันวาต้นเดือนมกราเนี่ยทางสมาคมประกาศราคาขายหน้าฟาร์มอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาท ตอนล่าสุดเนี่ยวันที่สิบกุมภาพันธ์เหลืออยู่เก้าสิบสี่บาทที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ย ราคาอยู่ที่น้อยกว่าเก้าสิบแล้วครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในก็จะใช้เป็นตัวที่จะคำนวณสูตรราคาหมูขายในที่ที่เขียงนะครับ ราคาหน้าฟาร์มคูณสองแล้วก็บวกด้วยสอง อันนี้ก็จะทำให้เห็นสะท้อนได้อย่างชัดเจนว่าโอเคส่วนนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยสัมผัสได้นะครับว่าราคาเนื้อหมูในตลาดเนี่ยลดลงอย่างมากครับ
อืม
อืมครับแนวทางในการแก้ไขของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการตรวจสอบห้องเย็นไม่ให้มีการกักตุนใช่ไหมครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของโรคระบาด เอ เอส เอฟ ด้วยได้มีการลงไปสำรวจตรวจสอบกันอย่างเต็มที่แล้วเป็นยังไงครับสถานการณ์โรคระบาด เอ เอส เอฟ ในหมูครับ
สถานการณ์โรคระบาด เอ เอส เอฟ ที่เรา ทางกรมร่วมกับทางอาจารย์มหาลัยนะครับทางอาจารย์หมอทั้งหลายแล้วก็ทางสมาคมสัตวแพทย์คุมฟาร์ม ในสัตวแพทย์นักวิชาการทั้งหลายที่เราได้ร่วมกันร่วมมือกันนะครับโดยความร่วมมือกันเนี่ยทุกภาคส่วนเนี่ยเราได้ประกาศ พบโรคนี้ครั้งแรกเมื่อวันเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับที่โรงฆ่าแห่งหนึ่งของจังหวัดนครปฐมหลังจากนั้นเราก็มีการสืบ ย้อนกลับนะครับว่าหมูที่เข้าโรงฆ่าแห่งนั้นอยู่ตรงไหนบ้างที่พัทลุงที่โน่นที่นี่ รวมเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยเราเราพบ การ ระบาดของเชื้อแต่ว่าพบเป็นจุดๆนะครับหมายถึงว่าพบที่ฟาร์มที่ฟาร์มไหนก็คือฟาร์มนั้นแต่มาตรการในการควบคุมโรคเนี่ยเราก็จะสแกนในรัศมีสี่สี่ห้าโลเพื่อที่จะดูว่า
ครับ อืม
มีฟาร์มหมูอื่นที่อยู่ข้างเคียงไหมเราเราก็จะ swab มาตรวจเชื้อเพื่อที่จะให้ดู ว่ามีการปนเปื้อนไปที่ฟาร์มเหล่านั้นหรือไม่ถ้ามีเราก็จะใช้มาตรการในการที่จะควบคุมก็คือ
ครับ
มาตรการตามพรบโรคระบาดสัตว์ปีห้าแปดนะครับก็ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการที่จะทำลายสัตว์ที่มีความเสี่ยงที่จะแพร่ระบาดโรคนั้นแต่ว่าทางราชการก็จะ มีการจ่ายค่าชดเชยชดใช้ค่าทุบทำลายค่าทำลายสุกรเหล่านั้นของเกษตรกรนะครับ
ครับ
ในราคาสามสามในสี่ของราคา ตลาดในขณะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เรา เอ่อเท่าที่ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด ก็ยังหลักร้อยอยู่นะครับหมายถึงว่าสุกรที่มีการตรวจพบในฟาร์มต่างๆจากยี่สิบสี่จังหวัดเนี่ยเป็นจุดๆนะครับ
ครับ
มีการสั่งทำลายสุกรเหล่านี้เพื่อที่จะไม่ให้เป็นหัวเชื้อในการที่จะแพร่ระบาดระบาดต่อไปเนี่ย
อืม
ให้จำกัดวงอย่างน้อยที่สุดเพื่อที่จะไม่กระทบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงแล้วก็ไม่ให้กระทบต่อ ภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภค แล้วก็เราเราเข้าใจดีว่า ไม่มีใครอยากให้สถานการณ์ราคาเนื้อหมูในตลาดเนี่ยเป็นไปอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะ ดำเนินการนี้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับฟาร์มที่ตรวจพบเชื้อ เอ เอฟ เอส นะครับแล้วก็ตอนนี้ถูกสั่งห้ามไว้จากการฆ่าเชื้อจะต้องมีการเว้นระยะเท่าไหร่ถึงจะกลับมาเพิ่มกำลังการผลิตได้ครับและมีที่ไหนบ้างตอนนี้สถานการณ์สงบแล้วกลับมาเพิ่มกำลังการเลี้ยงหมูได้แล้วครับ
เอ่อจากการสำรวจเนี่ยก็ขอขอขออนุญาตตอบคำถามแรกก่อนละกันว่าหลังจากที่เราพบเชื้อนี่จะมีกระบวนการทางทางด้านสัตวแพทย์นะครับที่จะมีมาตรการควบคุมแล้วก็ให้เว้นระยะ
ครับ
เว้นระยะพักคอกพักเล้าแล้วก็มีการทำลายเชื้ออะไรต่างๆตรงนั้นเนี่ยจนมีความมั่นใจเนี่ยอย่างน้อยก็ เก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันพวกนี้ครับซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้มีการสร้างการรับรู้ในหมู่เกษตรกร
อ๋อ
แล้วก็ผ่านทางช่องทางต่างๆเนี่ยเป็นที่ทราบกัน ทั่วไปนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นผลจากการสำรวจนะครับผมขออนุญาตที่จะเรียนย้ำกับพี่น้อง ประชาชนคนไทยนิดหนึ่งครับว่า จาก การเลี้ยงในปีหกสี่เรามีเกษตรกรในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยแสนแปดหมื่นเก้าพันกว่ารายนี่นะครับ เกษตรกรหายไปจริงๆหายไปจากระบบนั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้หายไปเลยนะครับเขาพักคอก พักเล้าหยุดเลี้ยงชั่วคราวเพราะมันมีความเสี่ยงเรื่องโรคอันนี้เกษตรกรเข้าใจดีแล้วก็มี พันธุ์ต้นพันธุ์ลูกสุกรมันราคาสูงอาหารก็ราคาแพงเพราะนั้นมันก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกษตรกรหลังจากขาย ขายหมูขุน สุดท้ายนะครับของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พักรอครับรอเพื่อที่จะให้มีความมั่นใจว่าจะกลับมาได้อย่างทางราชการทางเจ้าหน้าที่ทางหมอทางปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยให้การยืนยันรับรองได้ไหมถ้าเขาโอเคว่าสถานการณ์ปลอดภัยเขาก็พร้อมที่จะกลับมา ซึ่งส่วนนี้เนี่ย
อืม
ประมาณ แปดหมื่น กว่ารายเนี่ยเป็น เกือบเกือบจะทั้งหมดครับเป็นเกษตรกรรายย่อยครับซึ่งเลี้ยงหมูอยู่ไม่เกินห้าสิบตัว นะครับจากการสำรวจเนี่ยเราพบว่า มันลดลงเฉพาะรายย่อยครับแต่รายเล็ก รายกลางกับรายใหญ่มันกลับเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเพิ่มจำนวนฟาร์มมากขึ้น
อืม
เนื่องจากว่า กระบวนการปรับตัวของเกษตรกรเนี่ยได้มีการกระจาย ลดความหนาแน่นในฟาร์มท่านนึกออกเนาะในในโรงเรือนโรงเรือนหนึ่งเคย สมมติว่าเคยเลี้ยงหมูขุนอยู่ สองพัน ทีนี้ก็อาจจะลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะนั้นมันจะมีการขยายฐานการผลิตผลิตย้ายฐานการผลิตไปทางพื้นที่ที่มีความปลอดภัยเช่นที่เพชรบูรณ์ที่กำแพงเพชรที่ชัยนาทลพบุรี
ครับ
เอ่อ ขอนแก่นทางอีสานนะครับขอนแก่นร้อยเอ็ดลักษณะนี้ครับมีการเลี้ยงเพิ่มขึ้นครับอันนี้
อืม
เราได้มีการตรวจสอบสอบทานข้อมูลกันร่วมกับทาง ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับทางกระทรวงมหาดไทยนะท่านได้ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านลงมาช่วยกันตรวจสอบ
ครับ
ข้อมูลรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะครับแล้วก็เราก็ได้ให้ข่าวตรงนี้ไปแล้วว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้อง
ครับ
ตกอกตกใจแล้วยกเว้นว่าสถานการณ์ในปีหกห้าต่อจากนี้เนี่ยมันเกิดประเภท พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านที่ดีได้สั่งการให้
ครับ
ทุกจังหวัดติดตามข้อมูลอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเป็นรายเดือนเพื่อที่จะมอนิเตอร์ว่ารู้เร็วควบคุมเร็วปรับตัวปรับอะไรได้เร็วครับ
ครับถ้าในพื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ยจะต้องการติดต่อกับกรมปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรค เอ เอส เอฟ หรือว่าไปพบเรื่องของการกักตุนเนื้อหมูในห้องเย็นอะไรแบบนี้หรือว่ามีเรื่องอื่นๆเนี่ยจะสามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับท่านครับ
ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่านเนี่ยติดต่อได้เลยครับเรามีทุกช่องทางทั้ง ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ สามารถช่องทางนี้ครับซึ่งจะมีที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็แต่ใกล้ใกล้ตัวส่วนนี้พี่น้องเกษตรกร ผู้บริโภคทุกท่านเนี่ยสามารถติดต่อได้รวมถึงช่องทางของผ่านกระทรวงมหาดไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะให้การประสานงานกันครับท่านกอรมนเมื่อวันก่อนท่านก็ได้กรุณามามาเยี่ยมกรมปศุสัตว์ได้มาประสานความร่วมมือกันว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรขอขออนุญาตฝากนิดนึงกับไปถึงพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงรายย่อยรายเล็กนะครับอัน
ครับ ครับ
ครับ
นี้เป็นความห่วงใยของพระท่านนายกรัฐมนตรี เกษตรท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับ ท่านมอบนโยบายให้กรมปศุสัตว์ในการที่จะ เอาคนตัวเล็กตัวน้อยที่หยุดเลี้ยงพักเล้าชั่วคราวเนี่ยกลับมาแต่ว่าเป็นการกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วอย่างมั่นใจ นะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ ถือโอกาสนี้เป็นการยกระดับแล้วก็ปรับระบบการเลี้ยงของรายย่อยเนี่ย เข้าสู่มาตรฐานอย่างที่ของกรมปศุสัตว์เรามี จี เอฟ เอ็ม นะครับมาตรฐานการจัดการฟาร์มที่เหมาะสม
ครับ
เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรมีความเสี่ยงแล้วเข้าสู่อาชีพนี้ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างปลอดภัยครับ
อืม
ครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับผอครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านวิวัฒน์ ไชยชะอุ่มนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์กรมปศุสัตว์นะครับนี่คือ
ครับ
สถานการณ์ราคาเนื้อหมูในขณะนี้นะครับก็มีแนวโน้มในการที่จะปรับตัวลดลงนะฮะ
อืม ครับ